ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถกระบะนะครับเป็นรถบ้านนะครับรถกระบะคันนี้นะครับเป็นรุ่น Nissan Big-M ฝาแดงมันนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับคันนี้เป็นสีเขียวเข้มนะครับ ระบบไฟหน้าไฟหลังไฟเบรกติดครบนะครับมีโลโก้นิสสันแบบนี้เลยนะครับ สำหรับสภาพสีนะครับพอใช้ได้นะครับมีตำหนิอยู่บ้างนะครับ โดยรวมพอใช้ได้ครับ สำหรับด้านในนะครับเป็นพวงมาลัยเต้าใหญ่นะครับขับไม่หนักนะครับ ขับปกติเลยนะฮะ คันนี้นะครับทำแอร์มาใหม่แล้วนะครับแอร์เย็นนะครับ รถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูด้านนอกนะครับก็จะมีตำหนิด้านท้ายนิดเดียวนะครับ โดยรวมนะสีค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเบาะอีกรอบนึงนะครับเบาะด้านในเนี่ยเป็นสีเทานะครับไม่ขาดนะครับ แอร์เย็นนะครับทำมาใหม่แผงประตูยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานนะครับ คันนี้เนี่ยด้านในนะมีแอร์ครบ ถือว่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับเกียร์ดีนะครับเกียร์ไม่หลุดครับเป็นเกียร์ธรรมดาครับ สภาพเบาะด้านหลังนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับรถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ ครับเดี๋ยวจะพามาดูสภาพด้านนอกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้เลยนะครับ ครับ ไฟติดครบนะครับด้านหน้านะครับป้ายทะเบียน บอยไม้ทอทง8808นะครับ สวยๆเลยนะครับเลขเฮงมากนะครับเลข88นะครับ สภาพยางนะครับ สามารถใช้งานได้อีกระยะหนึ่งนะครับค่อนข้างดีครับ สภาพสีนะครับรอบคันก็ค่อนข้างดีนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแม็กไลเนอร์นะครับ กระบะไม่ผุนะครับ กระบะไม่ผุนะครับ ครับไฟติดครบนะครับ สามารถดูรถได้ที่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับหรือสามารถโทรติดต่อตาม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูยางนะครับยางดอกยังค่อนข้างหนาอยู่นะครับ เบรกดีนะครับเครื่องเป็นเครื่องฝาแดงมันนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องนะครับเครื่องดีมากนะครับคันนี้นะครับสามารถขับไกลได้เลยครับไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเราใช้งานอยู่ครับ ฟังจากเสียงได้เลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับรถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับเครื่องดีแน่มากๆนะครับคันนี้ ครับ ครับ สภาพรอบคันเนี่ยค่อนข้างสวยเลยแหละถ้า ดูแลดีๆนะครับหลังคาไม่ผุนะครับ ดีเซลด้วยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ ไฟด้านหน้าตามเอกลักษณ์ของนิสสันแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานนะครับ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้นะครับ มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับ คันนี้นะครับ กระบะไม่มีผุนะครับ คัสซีดีนะครับ ช่วงล่างขับดีครับ ครับพาดูหลายๆรอบนะครับจะได้เห็น ชัดๆนะครับยางนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วน ด้านในอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ด้านในค่อนข้าง สะอาดนะครับ ครับ เครื่องนะครับเครื่องเดี๋ยวพามาดูเครื่องอีกรอบนึงนะครับ เครื่องดีมากนะครับ สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับประหยัดน้ำมันครับ เดี๋ยวลองเร่งให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ไม่ดันไม่ไอนะครับสามารถขับไกลได้เลยครับเครื่องเสียงดังเพราะมากนะครับคันนี้สามารถขับได้ยาวๆเลยนะครับ เรารับประกันเรื่องเอกสารนะครับ สามารถโอนได้แน่นอนครับ เครื่องนี้ขับความร้อนไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ไอด้วยครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับรถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ